The Tesla Model S 2026 มอบภาพลักษณ์ใหม่ของซีดานไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่พัฒนาไปอีกขั้น ทั้งในด้านพละกำลังเทคโนโลยีระบบช่วยขับและประสบการณ์การใช้งานที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน แม้โครงสร้างพื้นฐานจะยังคงอ้างอิงจากโมเดลปี 2021 ถึง 2024 แต่เทสลาได้ปรับปรุงในแทบทุกส่วนเพื่อให้สอดคล้องกับแนวโน้มยานยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่ทำให้โมเดล S 2026 กลายเป็นหนึ่งในซีดานไฟฟ้าที่มีความสมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านสมรรถนะความปลอดภัยและความล้ำสมัยขององค์การเชื่อมต่อแบบอัจฉริยะที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคดิจิทัลอย่างสุดลงตัว ดีไซน์ภายนอกยังคงความเรียบหรูตามสไตล์เทสลาแต่ปรับความโฉบเฉี่ยวให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED แบบ Adaptive Matrix ช่วยเพิ่มความเฉียบคมและให้การส่องสว่างที่แม่นยำขึ้น กันชนหน้าและช่องอากาศได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอากาศพลศาสตร์ ลดค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานให้ต่ำกว่าเดิม ทำให้การวิ่งที่ความเร็วสูงนิ่งขึ้น และยังช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น เส้นสายด้านข้างถูกปรับให้คมชัดขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงเอกลักษณ์ทรงสปอร์ตพรีเมียมของโมเดล S ไว้อย่างครบถ้วนล้ออัลลอยใหม่ขนาด 19 นิ้ว และ 21 นิ้วได้รับการออกแบบให้ลดแรงหมุนต้านอากาศ พร้อมเพิ่มความแข็งแรงสำหรับรองรับแรงบิดระดับสูงของมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ภายในห้องโดยสารของ Tesla Model S 2026 ได้รับการอัปเกรดวัสดุให้พรีเมียมขึ้น โดยใช้วัสดุสังเคราะห์คุณภาพสูงและงานประกอบที่แน่นหนากว่าเดิม แผงคอนโซลกลางยังคงความมินิมอลแบบเทสลาแต่หน้าจอกลางปรับเป็นรุ่นใหม่ขนาด 17.5 นิ้วความละเอียดสูงและมีอัตรา refresh ที่ลื่นขึ้น ระบบ Infotainment อัปเดตแพลตฟอร์มใหม่ของ Tesla ทำให้การทำงานเร็วขึ้นกว่าเดิมมาก ทั้งการโหลดแอปการสลับเมนูและการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ หน้าจอหลังสำหรับผู้โดยสารยังคงอยู่เช่นเดิม แต่ถูกอัปเกรดให้รองรับความบันเทิงสตรีมมิ่งหลากหลายประเภท รวมถึงระบบเกมที่ปรับปรุงการประมวลผลให้ดีขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้กระชับและสบายมากขึ้น โดยเฉพาะการขับระยะไกลที่ถือเป็นจุดเด่นของเทสลารุ่นนี้ระบบทำความร้อนและระบายอากาศถูกใส่เข้ามาในเบาะคู่หน้าและคู่หลัง พร้อมปรับไฟ ambient light ภายในรถให้ปรับแต่งได้หลายเฉดสีมากขึ้น ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราในตอนกลางคืน ระบบเสียงอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นที่พัฒนาต่อจากชุดลำโพงพรีเมียม 22 ตัวให้ความคมชัดและมิติที่ลึกขึ้น สามารถปรับรูปแบบเสียงให้เหมาะสมกับทั้งการดูหนัง ฟังเพลงหรือรับชมคอนเทนต์รูปแบบต่างๆ ด้านสมรรถนะ Tesla Model S 2026 ยังคงนำเสนอรุ่น Long Range และรุ่น Plaid โดยทั้งสองรุ่นถูกปรับปรุงมอเตอร์ไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น รุ่น Long Range มาพร้อมมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังแรงขึ้น และให้ระยะทางวิ่งไกลกว่าเดิมเป็นประมาณ 650-700 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ขึ้นอยู่กับล้อและสภาพการใช้งานจริง ส่วนรุ่น Plaid ยังคงความสุดยอดของแรงม้าที่ระดับมากกว่า 1,000 แรงม้าทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในช่วงประมาณ 1.9 ถึง 2.1 วินาที ซึ่งยังคงอันดับหนึ่งของซีดานไฟฟ้าที่เร็วที่สุดในตลาดด้วยสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์ ระบบแบตเตอรี่ของรุ่นปี 2026 ถูกปรับปรุงการจัดการความร้อนใหม่ ทำให้แบตเตอรี่ทนทานกว่าเดิมในสภาพอากาศร้อน และรองรับการชาร์จเร็วแบบ Supercharging V4 ที่ให้กำลังชาร์จสูงกว่า 350 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 15-18 นาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีระบบวางแผนเส้นทางอัจฉริยะที่คำนวณความเร็วในการเดินทางตามสถานะการจราจร จุดชาร์จที่เหมาะสมและปัจจัยสภาพอากาศเพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเดินทางระยะไกลได้อย่างราบรื่นมากที่สุด ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของ Tesla Model S 2026 ได้อัปเกรดเป็น Full Self-Driving เวอร์ชันใหม่ที่ใช้การประมวลผลบนพื้นฐานของ Tesla AI รองรับการขับอัตโนมัติที่แม่นยำขึ้นในหลายสถานการณ์ ทั้งการขับบนไฮเวย์ การเปลี่ยนเลน การป้อนข้อมูลแผนที่แบบเรียลไทม์ และการวิเคราะห์สภาพถนนที่ซับซ้อนมากขึ้น เซ็นเซอร์รอบคันรวมถึงกล้องความละเอียดสูงชุดใหม่ 360 องศาช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นโดยเฉพาะในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศที่มีหมอก ระบบ FSD ยังเพิ่มความสามารถในการจอดรถอัตโนมัติในพื้นที่แคบ รวมถึงระบบ Summon ที่ปรับให้เคลื่อนตัวแม่นยำกว่าเดิมหลายเท่า ด้านช่วงล่างเทสลาปรับปรุงระบบถุงลม Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับรถได้อย่างชาญฉลาดตามลักษณะถนน ผู้ขับสามารถเลือกโหมดขับขี่ได้หลายแบบ เช่น Comfort Sport Track Mode ในรุ่น Plaid ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองของพวงมาลัย ระบบกันสะเทือน และแรงบิดของมอเตอร์ให้เข้ากับการใช้งานนั้นๆ ความเงียบภายในห้องโดยสารดีขึ้นจากการเพิ่มฉนวนและการปรับกระจกเป็นแบบอะคูสติกที่ป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้การเดินทางไกลสบายขึ้นมาก ในด้านเทคโนโลยีเชื่อมต่อ Model S 2026 รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA เต็มรูปแบบช่วยให้รถพัฒนาและเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ระบบนำทางใช้ข้อมูลจากระบบดาวเทียมและ AI บนคลาวด์ทำให้การคำนวณเส้นทางแม่นยำและรวดเร็วกว่าที่เคย ระบบสื่อสารในรถสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์หลายเครื่องพร้อมกัน ทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และอุปกรณ์ IoT ต่างๆ รวมถึงรองรับการใช้งานแอป Tesla บนมือถืออย่างเต็มรูปแบบ ผู้ใช้สามารถสั่งเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ ตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่หาตำแหน่งรถ หรือแม้แต่สั่งปลดล็อกได้ผ่านมือถือทันที ในแง่ความปลอดภัยเทสลายังคงให้ระบบมาตรฐานระดับสูงเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับคนเดินเท้า ระบบตรวจจับนักปั่นจักรยาน รวมถึงเรดาร์หน้าหลังแบบใหม่ที่มีความละเอียดสูงกว่าเดิม ช่วยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น สำหรับโครงสร้างตัวถังยังคงให้ความปลอดภัยสูงด้วยการเสริมจุดรับแรงใหม่ ทำให้ทนต่อแรงกระแทกจากหลายทิศทางได้อย่างดีเยี่ยม สุดท้าย Tesla Model S 2026 คือภาพรวมขององค์การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องที่เน้นประสิทธิภาพจริง ความสะดวกในการใช้งานและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าในตลาดจะมีคู่แข่งมากมาย แต่ Model S ยังคงยืนหนึ่งในกลุ่มซีดานไฟฟ้าระดับเรือธงที่ให้ทั้งความแรง ความล้ำและความคุ้มค่าในระยะยาวทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถไฟฟ้าพรีเมียมที่ให้ทั้งความสนุกในการขับและประสบการณ์การใช้งานที่เหนือระดับอย่างแท้จริง